สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันอังคารเนาะจ้าวันที่ 29 เดือน 11 จ้า สำหรับผลสรุปเนาะจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 28 จ้า เด่นรูดรอบเช้าอยู่ที่ 43 ผลของรอบเช้าจะบนออก 779 ลุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก 24 24 นี่จับคู่ลุดไปเนาะจ้าเนาะพี่พี่จ้าโอ้มี 46 45 40 41ก็เสียดไปเนาะจ้า49 เด่น 4รูด 4 เด้งเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้งเนาะจ้า24 42รอบเช้าเนาะจ้า2ตัวล่าง สำหรับรอบบ่าย10รูดผลของรอบบ่ายจะบนออก283รูดไปเนาะจ้า83นี่เด่นรอบเช้าเนาะจ้าเด่น3รูด3นี่ก็มาออกในรอบเช้ามาออกในรอบบ่ายด้วยเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาค่ะ ถ้านำรอบเช้ามารูดเป็นของรอบบ่ายก็เข้ากันไปเนาะจ้า8338เนาะจ้าล่างออก20เด่น2เด่น0รูด0เด้งอีกเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮามื้อนี้ เด้งกันไปแบบเต็มๆเลยทีเดียวเนาะจ้าแต่ว่าจับคู่เอจอยกับจับคู่รูดไปเนาะจ้าสำหรับสูตรตัวเจาะเนาะจ้า02 03นี่ก็รูดเสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้า03 06 04 05สายรูดเด้งเนาะจ้า2002จ้า ก็ยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้ง รอบเช้ากับรอบบ่ายเต็มๆเนาะจ้าส่วนสายจอของเฮามื้อนี้ก็อาจสิหลุดไปเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาโตกันของวันที่29กันเลยเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่29ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง FC ที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้า บ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่87รูด85 82 84 80 89 72 74 73 70 78 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่4กับ3ลูดจ้า47 49 43 40 48จ้า สำหรับเด่น3รูด3มี37 39 32มักแบบใดกะ ลองเบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะบางเทื่อกะ สลับคือกันเนาะจ้ะเนาะพี่ FC จ้าถามมักตัวใดชอบตัวใดกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า30 35สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย35 30 39 47 40 48จ้า78 73 74 82 84 80จ้านี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่29กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดไรแอจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอจอยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า